สวัสดีครับพี่น้องครับ ตอนนี้เฮามาฮอดบ้านครูไพบูรย์เสียงทองแล้วนะครับสิพาเดมอนไปฝากกับครูครับพี่น้อง มาฝากเรียนลำซิ่ง บ้านครูไพบูรย์เสียงทอง มาฮอดจอดถึงแล้วครับ ไปข้างใน สวัสดีครับ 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 สวัสดีครับ
เอาลงจะเรื่อยๆ
ครับ อ๋อ จ้างรถแห่นำได้ไหม
มาเนี่ยมาเนี่ยก็สิเป็นตะมวนกันที่นี่ผมว่า
ไม่หลอกนี่ครับ อันตอนนี้ ครูเพิ่นกำลัง รับงาน รับงานลำซิ่งอยู่นะครับ
เราไปเล่าพอกันมา ไปเล่าไปรวมไปที่เดียวกันใช่ไหม
ครับ
ตอนอาจารย์ไปรับรางวัล อะไรนะแม่โขงทองคำเนาะ เออ ไปฟังยูนบ้างไปเขาเจ้าพาไปกลับ
ไปพักครับ ในนอนคืน
ในรองบ้างก็เรียนดนตรียังไง
เล่นดนตรีอย่างเดียว
อยู่โรงเรียนเล่นแต่ดนตรีอย่างเดียวครับ
อ๋อ แต่วิธีของพ่องานของพ่อจังจังมาลอง
มาร้องเพลงครับ
พื้นฐานเป็นในมักมักดนตรีหรือมักร้อง หรือไปน้ำกันได้อยู่
ถ้าสิทั้งทั้งสองครับ
ลูกไม่ล้นมาไกลต้นเนาะ
เอา ร้องเพลงให้ครูฟังหน่อย
อ่ะฟังเสียงฟังเสียงนี่หน่อย เอาเพลงยังไงเลยอ่ะสะดวก
จับคีย์บ่ เปิดเป็นคาราโอเกะบ่
เออคาราโอเกะหน่อยเลย ว่าสิตั้งไม้ไปถ่ายอยู่ไปเลยเจ้าภาพมาก่อน
หัวใจที่ท่านตะวันเนาะ
มาฟังเสียงมา
ดีครับ
เอาจะเลยตามตามสะดวกเลย
ครับ
ยังจำได้ไหม ว่าหัวใจเคยหนุนตักพี่ เจ็บปวดอยู่ดี ถ้าพี่ได้ฟังข่าวคราว เจ้าแต่งงานแล้วน้องแก้วเจ้าลืมรักเราเจ้าคุยเลยยังซึมเศร้า ฝากความเหงา ใส่ทานตะวัน ลำกับคาราโอเกะมันสิ เร็วช้ากว่ากัน
บ่เอาตามเจ้าของถนัดเลย
และขอให้สุขีมัน ขอให้อยู่นำกัน ย มีมือมาลายมน หักของนางยาสุมีบนคุณชายสร้างมวนบ่ลาย น้องจึงได้จากอ้าย น้องจึงได้จากอ้ายสายแน่นจ้องบ่ทันกัน ความสัมพันธ์ก็เลย ฝืน ลืมเอาแค่น้องซอยเออ สาวโเข้าใจพี่ไปช่วยงานไม่ได้ เพราะพี่อายพี่อายเมื่อไปแล้วซึ้ง แต่มาไม่นานคงรู้ดีพี่ถึงพี่กลัวน้ำตาไหลซึมลืมเสียเธอ เมื่อเจอดอกไม้
มาดีเด้อ เอาต่อลูกต่อ
ตายกันแล้วคงบ่มีแววรักปืนมาใหม่แสนอาลัยก็ได้แต่ห้องเอาน้องให้ใส่หมอนหวนคิดฮอดอดีตเก่าเคยเห็นเคยไปสนกับโตและผู้เดียวฟังข่าวลางเลือนแล้วเมื่อน้องแก้วจากไป ยิ่งปวดหัวใจเมื่อไกลคำมาทุกที ไม่นานเนาะเขาต้องขอแม่คนดีมาเป็นของพี่เถิดนะนงเยาว์ เศร้าแสนเศร้าเมื่อผู้ชายคนนั้นเขาบีบเขาคั้น
โอ้ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมครับลูกไส้คนใหม่ครับ น้องไดมอนด์นะครับไดมอนด์เสียงทองเลยครับผมเออฝากกับพี่กับน้องให้ได้ครับเด้อ ครับลูกไส้หล่าแห่งบ้านเสียงทองนะครับผม ครับ เยี่ยมคร
โอเคคัรับ
บขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
เป็นแต่คือบ่ครู
โอ้คือคือหลานนั่งลูก
ปล่อยว่าเป็นไหม
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมเรื่องฟอนต์บ่ยากเรื่องฟอนต์บ่ยาก ลูกเอื้อนดีเหรอ
นัก
ลูกเอื้อนดีลูกคอมีได้ว่าธรรมดาเด้
เวลาออกไปแห่จั่งซี้จอดเล่นจั่งซี้ก็ปล่อย จัดการลงคิวเพลงลงหยังสคริปต์เพลงรันเพลงเจ้าของเองเลยครับ กับ อั่น ลูกสาว อั่น ที่ไปเรียนอยู่กับครูราตรี
อ๋อ
อ่า ไทบ้านเดียวกันอยู่บ้านผือ
เออ
มักร้องเพลงเด็กน้อยอายุส่ำกันนะครับ
เอาเด้
ครับน้อง
ที่น้องลงรถมาเมื่อกี้มั้ง
อั่น บ่เด็กน้อย อั่น เสื้อส้ม
อ๋อ
อั่น ลงรถมา อั่น นักร้องผู้หญิง รถแห่
อ๋อครับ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  ก็ถือว่า ผ่านแล้วเนาะหมายถึง เอ่อในส่วนของ เอ่อพื้นฐาน พื้นฐานนี่ก็เฮาก็ดีอยู่แล้ว ทั้ง เสียงอันดับแรกเนาะเสียง สองก็บุคลิกภาพเนาะ มือการต่างๆก็ดีแล้วก็ ยังสิมีโอกาสที่จะพัฒนาได้ได้ได้ขึ้นหลายอยู่แล้วครับโดยโดยเฉพาะมีต้นแบบที่ดีเนาะ
ครับ
ความเป็นศิลปินของพ่อจั่งซี้แล้วก็เจ้าของก็อยู่ในวงการอยู่แล้วจั่งซี้ ก็บ่ยากเลยเนาะอันนี้บ่ยากบ่ยาก อ่าที่นี่ในส่วนที่เรื่องหมอลำเนาะวัตถุประสงค์ของเราเนี่ยนะครับเนาะเป็นจั่งใดคุยคุยกันกับพ่อว่าจั่งใดหรือว่าพ่อมีมีเป้าประสงค์แบบใดครับอยากให้ลูกเป็นหมอลำซึ่งปกติแล้วเนี่ยก็ร้องรถแห่นำพ่อจั่งซี้ก็โอเคแล้วก็เป็นศิลปินได้แล้วจั่งซี้เนาะ
ครับ คือมัน มันสิมีเจ้าภาพที่แบบว่าแห่พร้อมหมอลำพร้อมจั่งซี้แหมครู ครับ
อ๋อ
แล้วบัดนี้คืออนาคตของแกคันมีวิชาติดตัวไปมันช่วย ช่วย ช่วยชีพเจ้าของได้ ผมคิดไปจั่งซั้นครับ
มันก็สิเต็มรูปแบบ
ครับ มันเต็มรูปแบบกว่าเก่า ผมก็มีเวทีเครื่องเสียงให้เช่าอยู่แล้วครับ
อ๋อ
มีเวทีเครื่องเสียงให้เช่านำ
ครับครับครับ
ครับ ร้านก็พอได้ว่างจากตรงนี้ก็จั่งเข้าไปพู้นอีกจั่งซี้นะครับ
ก็แสดงว่าเขาก็มาเพิ่มเติมในส่วนนี้เพื่อที่จะไปต่อยอดเนาะ
ครับ
ให้อาชีพของเรามันสมบูรณ์ขึ้นเนาะ
ครับ
ซึ่งอาจารย์มองแล้วครูมองแล้วนี่ว่าตอนนี้มันก็แบบว่ามีความพร้อมอยู่เจ็ดสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วในในความเป็นศิลปิน
ครับ
บ่ว่าจะเป็นด้านการด้านด้านที่มีวงใช่ไหมครับด้านมีเวทีให้เราได้แสดงออก
ครับ
นะครับแล้วก็การหารายได้ซึ่งเราก็สามารถที่จะเฮ็ดได้ในจุดนั้นแล้ว
ครับ
ซึ่งมันมันข้ามขั้นในการที่จะมาเรียนหมอลำตั้งแต่เริ่มต้นของของคนอื่นจั่งซี้นะครับ
ครับ
คนอื่นเขาก็เริ่มจากศูนย์แต่ของเรานี่มาไกลแล้วไกลครึ่งทางมาแล้วจั่งซี้เพราะฉะนั้นก็มองว่ามันมันบ่เป็นเรื่องยากเลยนะครับในส่วนนี้ที่จะต่อยอดให้สมบูรณ์ที่สุดเพราะว่าที่ผ่านมาก็สิร้องเพลงได้ร้องเพลงตลาดได้
ครับ ครับ ร้องเพลงตลาดได้
ครับ ทีนี้ถ้าอยากให้มันสมบูรณ์ในในในการแสดงที่เจ้าภาพว่าจ้างเราอยากมีหมอลำนำจั่งซี้นะครับก็ในส่วนนั้นคือจั่งคนออกมาว่านี่ก็
ครับ อยากมี เอ่อ ลำกลอนแหน่บ่ ประยุกต์แหน่บ่ จั่งซี้นะครับ
ครับ
พอได้ต่อยอดชีวิตของ อั่น เขานั่นล่ะ <chuckles> พอได้มีวิชาติดตัวไปนำครับ
การที่เป็นหมอลำมันก็เป็นอีกอาชีพหนึ่งเนาะที่สามารถที่จะหากินได้ตลอดจนรุ่นพ่อครูแม่ครูเราเบิ่งเบิ่งแบบอย่างจั่งแม่ราตรีจั่งซี้เนาะ
ครับ
เลาก็ยังสามารถที่จะรับเชิญได้ชั่วโมงละหลายหมื่น
ครับ
ดอกอ่าท่านดอกเตอร์ฉวีวรรณท่านปอฉลาดศิลปินแห่งชาติจั่งซี้นะครับพ่อสังวาลย์ก็อายุก็เขาเจ้าเลยหกสิบอัปเจ็ดสิบไปแล้วเนาะ
ครับ
ก็ยังสามารถรำได้อันนี้บัดทีนี้ถ้าเราเป็นนักร้องจั่งซี้นักร้องธรรมดาคันฮอดปานนั้นก็คงสิบ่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 อยากขึ้นรถแห่แล้วมั้งแม่นบ่ครับ
ครับ <chuckles>
ถึงมีผู้จ้างแต่ว่าคงสิบ่ไหวแล้วจั่งซี้ล่ะหรือหรือเป็นพระเอกหรือเป็นหมอลำหมู่เองก็ต้องเป็นพ่อพญาเป็นหยังไปแล้ว
ครับ
แต่ว่าคำว่าหมอลำกลอนเนี่ยมันเป็นศิลปินเดี่ยวเดะ
ครับ
เป็นศิลปินเดี่ยวที่สามารถ ใช้ชื่อเราเนี่ยนะครับหากินได้ตลอด ถ้าเรายังรักษา ระดับหรือว่าคุณภาพมาตรฐานเราได้อยู่จั่งซี้ครับเพราะฉะนั้น อันนี้เห็นด้วยอย่างยิ่งที่ ให้ลูกมาเพิ่มเติมในส่วนของวิชาความรู้เรื่องหมอลำกลอน
ผมก็เห็นหลายคนที่เขาเรียนเขาเบิ่งใน YouTube เอาง่ายว่าครู YouTube ประมาณนี้ผมผมว่ามัน มันบ่คักใจ แต่ว่าก็ให้เบิ่งอยู่ว่าเออเอาเอาเบิ่งตัวอย่างผู้นี้ผู้นี้ผู้นี้เป็นเป็น idol เด้อแบบว่าให้ให้เบิ่งเพิ่นเด้อเป็นจั่งซี้เป็นจั่งซี้อันนี้ให้เบิ่งอยู่ครับเป็นตัวอย่างแต่ว่าคือตามหลักมันก็ต้องมียกครูไหว้ครูต้องมีครูอีหลีจั่งซี้นะครับ
ครับ ครับ มื้อนี้เราสิเอากลอนไหว้ครูไปท่องซะก่อน พอท่องกลอนไหว้ครูได้เรียบร้อยปั๊บ ถือว่าวันอังคารเดี๋ยวมาขึ้นครูพร้อมกันเดี๋ยวสิเอิ้นรุ่นพี่คนหนึ่งมาแกอยู่โกสุมไอ้ตูมตาม หมอนี่ก็เพิ่งมากันก็ได้เพิ่งได้เรียนได้สองกลอน มื้อนี้แกว่าอยากมาอยู่เดะอยากมาพ้อน้องอยู่ว่าซั่น สิได้มีหมู่เรียนลำนำกันว่าซั่นแกว่าเออ ฮอดไสแล้วบุนี่ ร้านอยู่ไสก็อยู่ชลบุรีพัทยา
อยู่พัทยา
ให้ทางคุณดูแลเลยดิ
ครับ ผมก็ไปถ้าว่างว่างจากนี้ก็จั่งสิได้กลับไปพู้น
ตอนนี้คิวงานยาวเลยเห็นโพสต์งานอยู่ว่าซั่น
ครับ พอได้ไปอยู่ครับผม
เสียงไดมอนด์บ่นี่
ครับ กับน้องกอไผ่นั่งอยู่ทางหลัง
กอไผ่อ๋อกอไผ่สอรัก นี่คือข้างรถแห่แม่นบ่
ครับข้างรถแห่รถแห่เปิดข้างเลยครับผม
เอ่อมีจอ แอล อี ดี พร้อมซั่นนี่
ครับติดไฟ แอล อี ดี เครื่องเครื่อง
มางามแท้ลานางฟ้ากะบ
สื่อเทคโนโลยีต่างๆเนาะ ตามแพลตฟอร์มต่างๆเราสามารถสอนกันได้ ทั้งแชตทั้ง ไลน์ เอ่อ Google ได้ YouTube จั่งซี้แหมครับ ถ้าอยากฟังแบบสมบูรณ์แบบจั่งซี้ใน YouTube ก่อนเรานี่ก็มีจั่งซี้แหมครับ เราสิไปตัดต่อเอาก็ได้หรือ บอกว่าเออผมอยากได้ข้อนี้อาจารย์เฮ็ดให้แหน่จั่งซี้อาจารย์ก็สิ มาแปลงไฟล์เป็น เอ็ม พี สาม มาตัดต่อให้เฉพาะก่อนที่ เพราะว่า อนาคต ดีแน่นอนครับถ้าเรายังมุ่งมั่นที่จะ ให้เกียรติความเป็นศิลปินนะครับศรัทธาความเป็นศิลปินแล้วก็ศรัทธา เอฟ ซี แฟนเพลงเรา ครับ ซึ่งอาจารย์สอนหมอลำอาจารย์ก็สิบ่สอนแต่ให้ลำเป็นอย่างเดียวครับอาจารย์ก็สิแนะนำในการดำใช้ชีวิตครับวิถีชีวิต ในการที่จะ เฮ็ดจั่งใดเฮ็ดให้พี่น้องแฟนเพลงเขาเจ้าคิดฮอดเราหมอลำดีหลายโพดครับ หมอลำหมอลำม่วนหมอลำม่วนหลายโพดครับ แต่หมอลำดีนี่ศิลปินเลยเนาะ ครับ อาจารย์คงสิบ่ได้บอกหลายหรอกว่า
ครับ
หัวหน้าโหน่งเลาก็สิมี ครูมี บาแล้วครับมีคุณสมบัติเหล่านี้อยู่แล้วจั่งยืนหยัด เอ่อ มีแต่ความเจริญก้าวหน้าขึ้นมาเท่าซุมื้อนี้
ครับ
บ่ว่าสิเป็น การร้องการแสดงหรือธุรกิจรถแห่ครับธุรกิจร้านอาหารจังซี้การที่เราเป็นหัวหน้าวงเรารู้เนาะ
ครับ
ว่าเราสิดูแลลูกน้องจั่งใดเขียนใบแจกทิปแจกหยังลูกน้องได้รางวัลมาก็แบ่งปันเนี่ยความมีน้ำใจก็คือเสน่ห์อีกอย่างหนึ่งเนาะที่เราจะทำให้ลูกน้องรักนะครับการเป็นผู้นำมันก็ต้องมีหลายๆอย่างเนาะมีทั้งเดชมีทั้งคุณทั้งบารมีหลายๆอ๋อได้ครับได้ครับยินดีเลยครับ
มามาอ่าครับจั่งใดก็ฝากฝากลูกก็ถือว่าเป็นลูกทั้งสองแล้วครับอ่าฝากเป็นลูกศิษย์เป็นลูกเป็นครอบครัวของ
ลูกชายลูกชายทั้งสองครับลูกชายทั้งสอง ครับผม
ครูไพบูรย์เสียงทองนะครับ อันใดดีก็ให้บอกอันใดบ่ดีก็ให้บอกนะครับ บอกสอนนะครับผมให้ให้ได้เป็นให้ได้เก่งคือกับครูนะครับผม
ครับผม ครับครับพวกหลานก็คือกันนับจากนี้ไปพ่อครูก็ถือว่าเป็นลูกชายพ่อผู้หนึ่งเนาะนะครับทั้งสองนี่แหละนะครับ
ครับ
ครับยินดีเข้าสู่บ้านศิลปินเสียงทองนะครับซึ่งบ้านหลังเนี่ยมีแต่เอ่อความม่วนความซื่นความสุขและก็ความดีความงามครับที่อยากมอบถ่ายทอดให้กับลูกกับเต้านะครับสิ่งใดต้องการก็สามารถที่จะบอกคุณพ่อได้นะครับอยากเรียนรู้เรื่องใดเพิ่มเติมยังบอกได้เลยครับแต่หลักๆก็คือสอนวิชาความรู้ถ่ายทอดกลอนร้องลำทุกแขนงให้นะครับทุกท่วงทำนองนะครับในศิลปะของลำกลอนนะครับบางสิ่งบางอย่างเขาก็อาจจะได้เรียนรู้นำพ่อโหน่งพ่อนำพ่อเราเป็นหมอลำหมู่นะครับก็คนละประเภทกันแต่ก็ถือว่าไดมอนด์ก็โชคดีได้อยู่ใกล้ชิดถึงวงการลำหมู่เนาะทั้งลำกลอนเฮาเนี่ยนะครับซึ่งพ่อเองก็พร้อมที่จะเต็มที่กับลูกชายครับก็ขอให้สมปรารถนาครับเป็นหมอลำที่มีชื่อเสียงโด่งดังโดยเร็วเด้อนะครับผมเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าครับร่ำๆรวยๆครับชื่อเสียงโด่งดังเป็นที่รักของแฟนเพลงครับทั่วไทยทั่วโลกต่อไปครับทั้งหมอลำโหน่งก็ดีครับทั้งไดมอนด์ก็ดีครับให้เจริญรุ่งเรืองครับสาธุครับ
โอเคครับ
โอเคครับตามอันนี้น้องไดมอนด์ครับกับไว้ใกล้เคียงกันนี่แหละ
ครับ
มีหยังก็มาซ้อมนำกันจังซี่แหละครับเสาร์อาทิตย์พ่อสะดวกมามาก็มาบ่มาก็วิดีโอคอลกัน
แอดเฟซไลน์ไว้ด้วยมีหยังก็ถามไว้
เออไอ้นี่มามาก่อนได้ได้ก่อนลำหลายแล้ว
อืม
มันสามยกแล้วบัดนี้แต่ว่าเพิ่นเทิงเรียนหนังสือนำเรียนมวสปีสองไอ้นี่มันอยู่โกสมนี่อยู่บ่ไกลกัน
ครับ ครับ
คันมีโอกาสก็นัดกันมาพร้อมกันเลยมาถ่ายรูปกันมาเป็นกำลังใจน้องๆเชิญนะครับข้างในสิโอ้แดดแดด
ครับ
น้องคุณน้องเสียผิวโอเค
หนึ่งสอง
โอเคครับครับครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับครับ นักร้องวะเนี่ยโอ้ยอาจารย์ดนตรีเนี่ย
นักดนตรีครับ <laughs> นักดนตรีครับ ไปตัวห้องบัดนี้อาจารย์ผมเดี๋ยวก็สิขอตัวไปงานต่อ
ครับ
นะครับ เดี๋ยว
ครับครับ
เรื่องรายละเอียดที่
โคตรไดมอนด์ เซลฟี่มาแล้ว เออ มาแล้ว
ไปแล้วครับบัดนี้กลับไปงานต่อพี่น้อง หลังจากที่พาไดมอนด์มาฝากเรียนนำนำครูไพบูลย์ ยกขัน ครูเรียบร้อยแล้วก็เอาก่อนล่ำไหว้ครูไปท่องได้ก่อนหนึ่งแล้วก็จังกลับมาอีก
ครับก่อนไหวคู่เลยครับไม่ยกคู่ครับอีกที่
มายกครูอีกที่หนึ่งนะครับผม
ไหวคู่เลยก่อนเนาะ
ครับ
ครับ ให้ทุกท่านโชคดีเด้อครับมันมาเดินทางปลอดภัยครับหมดแรงเลยแล้ววันหลายๆ
ครับผมครับครับ
ครับครับมาเยี่ยมไปนะครับเด้อครับผมครับผมครับขอบคุณลูกชาย
ครับผมครับครับ ไปพี่น้องไปแล้วครับ
สวัสดีครับ